ชีวประวัติ พระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอนข้อดีของการเดินธุดงค์คนเดียว ที่บอกว่าหลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อ ท่านจะออกท่องธุดงค์ไปไหนๆด้วยกันนั้น ไม่ได้หมายความว่าท่านจะเดินด้วยกัน พักด้วยกันตลอด หากแต่ไปด้วยกันบ้าง แยกกันบ้าง สามวัน ห้าวัน สองสัปดาห์ หรือหนึ่งเดือนมาพบกันทีหนึ่ง หรือบางครั้งก็พักปักกลดอยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็ต่างองค์ต่างแยกกันไป แต่ท่านก็ติดต่อถึงกันอยู่เสมอ ในช่วงที่ธุดงค์มาลำปางนี้ หลวงปู่ทั้งสององค์แยกทางกัน แต่มาพบกันที่ลำปาง แล้วหลวงปู่แหวนธุดงค์ขึ้นไปเชียงใหม่ และหลวงปู่ตื้อแยกไปแสวงวิเวกแถบอำเภอเถิน หวังจะไปพบกันที่เชียงใหม่ หลวงปู่แหวนท่านเล่าถึงข้อดีในการเดินทางองค์เดียวว่า การเดินทางคนเดียวนั้นรู้สึกสะดวกสบายหายกังวล ไม่เหมือนไปกันเป็นหมู่เป็นคณะ มีแต่เรื่องกังวล ในที่บางแห่งเพื่อนๆจะไป เราอยากอยู่ เราจะไปเพื่อนๆจะอยู่ ไม่ค่อยจะพร้อมเพรียงกัน สู้ไปคนเดียวไม่ได้ อยากไปก็ไป อยากอยู่ก็อยู่ ไม่มีเครื่องวิตกกังวล ไม่ต้องพูดจากับใครๆ เดินทางคนเดียว เวลาคับขันจิตก็เป็นสมาธิได้ดี สติสัมปชัญญะเป็นเพื่อนสองเสมอในการเช่นนั้น เดินไปภาวนาไปเช่นนี้ บางครั้งจิตสงบอยู่ได้นาน ความวอกแวกแสไปรับอารมณ์ภายนอก ตามนิสัยของจิตไม่ค่อยมี เพราะเหตุที่อันตรายมีอยู่รอบด้าน ชีวิตจึงฝากเป็นฝากตายอยู่กับสติ การเดินทางในที่ที่มีอันตรายเช่นนั้น เปรียบเหมือนการเข้าสู่สงครามทางทหาร ถ้าไม่ค่อยระมัดระวัง สติสัมปชัญญะไม่มี ไม่ช้าทหารผู้นั้นจะต้องถูกข้าศึกทำร้ายเอาอย่างแน่นอน